ที่มึงบอกว่าขายเบิดมื้อเลาก็บ่รวย
เช็คสต็อกอะไหล่ครับ ร้านเปิดบริการทุกวันนะครับ ที่บริษัททรัพย์โพธิ์ไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัด เดี๋ยวผมช่างยูอนุพงษ์โพธิ์ไพรครับ บริการทุกวันครับ อะไหล่แท้คูโบต้า อะไหล่ทางเลือกครับ มีครับ เปิดทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สินค้าเข้าใหม่ สนใจโทรสอบถามได้ครับ ฝั่งนี้จะเป็นอะไหล่ทางเลือกครับของ ฟาร์มเทค มีเฟืองขับ มีสกี มีทุกรุ่นครับ หกศูนย์ หนึ่งศูนย์ห้า เราไปมีด เรากวักนิ้วโน้มนะครับ มีครับ ของศูนย์ของคูโบต้า ของข้างนอก ลูกป้อนนะครับ ท้ายซิ่ง ตะแกรง โซ่คอของคูโบต้าของแท้ครับ อะไรเป็นน้ำมันเกียร์ น้ำยาหล่อเย็นจาระบี น้ำมันไฮ สเปรย์ครับ น้ำมันไฮดรอลิกทางเลือกก็มี พวกน็อตสกรู มีเยอะครับ พวกเพลา เสื้อลูกปืน แบตเตอรี่ครับ มีเยอะ ฝั่งนี้ครับ สนใจสอบถามอะไรตัวไหนก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สอง ห้า แปด สอง ห้า สอง ห้า สกรูของฟาร์มเทคครับ เชือกของคูโบต้าตราช้าง ชุดคอสปริงนี่ครับ แผ่นกันสึก พวกน็อตต่างๆ ฝาครอบ สกีล้อนำ รูเลอร์ สติกเกอร์ของรถไถรถเกี่ยวมีครับ ลูกปืน หลายอย่างครับ หลายอย่าง พวกโซ่คอ แผ่นกันสึก สายพานของคูโบต้าครับ มีเยอะครับ นี่ครับ อะไรมีของคูโบต้าแล้วก็ของฟาร์มเทคครับ แท็กก็มีครับ แท็กล้อยางมี ดูสต็อกครับ เบาะรถเกี่ยว หลังคารถเกี่ยวรถไถครับมีครับ แบตเตอรี่ น้ำมันไฮ กรอง หม้อน้ำเจ็ดศูนย์มีครับ หม้อน้ำ แบตเตอรี่ ลูกปืน โกโย่ครับ ลูกปืนมีครับ เบาะรถไถ สายพาน ครับ สายพานรถเกี่ยวนี่ของคูโบต้าครับ ทุกรุ่น พวกซีล พวกเพลา อะไรรถไถรถเกี่ยวมีเยอะครับ หลายอย่าง พาชม คร่าวๆ ด้านหน้าจะเป็นฝั่งโน้นจะเป็นศูนย์บริการรถเกี่ยวครับ รถไถ เป็นยางรถไถ ยางหน้ายางหลังของรถไถ มีหลายรุ่นครับ มีของ ดันลอปบริสโตน ซูเปอร์สโตนครับ เกี่ยว หลังคารถไถมีครับ หลังคารถไถใบละ สองพันสี่ร้อย หลังคารถเกี่ยวใบละ หนึ่งพันสองร้อย ครับ แท็กของ ฟาร์มเทค พี พี เค แล้วก็ โอเคยาม่ารับประกันหนึ่งปีนะครับ โอเคยาม่า แท็กรถเกี่ยว รถไถ เครื่องอัดฟาง รถไถมาใหม่ก็เยอะครับ ยังไม่ได้อัปเดต เดี๋ยวพรุ่งนี้พาชม หน้าร้านสำหรับรถไถ คือบรรยากาศที่บริษัททรัพย์โพไพรแทรคเตอร์ครับ เครื่องฝังปุ๋ยทำรุ่น ผานพวนโรตารี่ของนาซารับประกันหนึ่งปี รถไถมี เอ็ม เจ็ดสิบ เอ็ม หกสิบ เอ็ม ยู สี่เก้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ด แอล ห้าสิบ สี่เจ็ด สี่ห้า สี่สิบ สามหก สามสี่ ครับ มีหลายรุ่นครับ ขายสดและผ่อน ส่วนของอะไรบ้างครับ เตรียมอะไรครับ จำหน่ายอะไหล่รถไถรถเกี่ยวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เปิดทุกวันครับ ศูนย์ หก สอง สอง ห้า แปด สอง ห้า สอง ห้า ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด บริษัททรัพย์โพไพรแทรคเตอร์ โดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพร สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ